ยังดีที่เหลือให้ไว้คนเก่าคนแก่ เล่าให้ฟัง
ท่านต้องเข้าใจในธรรมะนะ พอได้แล้วครับท่าน ผมบอกว่าไม่สนใจไงครับ
ก่อนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะก่อนจะนิพพาน พระองค์สั่งเสียไว้ ศาสนาพุทธมีอายุ สองพันห้าร้อยปี แต่พระอานนท์ ขอพระพุทธเจ้า อีกสองพันห้าร้อยปี รวมเป็นห้าพันปีได้ไหม พระพุทธเจ้าไม่ตอบ ได้แต่ยิ้ม ให้พระอานนท์